วัสดีค่ะทุกคนสวัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น ไม่ใช่หรอกเราจะมาดู อันนี้กันสิทธิพิเศษนะคะทุกคน อันนี้ก็คือทำทั้งสอง ไอ ดี เลยนะคะ ทุกคนก็คือมาถ่ายพร้อมกันเลย มาดูกันว่าเราจะได้กันเท่าไหร่นะคะ หยุด ไอ ดี แรกนะคะได้ แปดสิบห้า ไอ ดี ที่สองได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเราก็กดเข้าร้านไปเลยนะ ไอ ดี สองคือโชคดีมากแต่ไม่มีใครได้ ไอ ดี นั้นหรอก โอ้โห ไอ ดี สองตรงกลางตรงนี้นะเนี่ยตรงกลางๆเนี่ย ได้ เก้าสิบเก้า เพชร แต่ ไอ ดี หลักนะคะ ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เพชร นี่เลยทุกคนบัตรเปลี่ยนชื่ออะไรมีหมดเลยนะ มีพวกท่าด้วยนะท่าก็ถูกด้วยนะทุกคนประเด็น หนึ่งเพชรหกเพชรห้าเพชรห้าเพชรอะไรแบบนี้ มีหมดเลยสำหรับ ไอ ดี รองนะ ไอ ดี หลักก็จะเป็นหนึ่งเพชรเจ็ดเพชรเก้าเพชรเจ็ดเพชรนะ เพราะว่า ไอ ดี หลักนะคะลด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ ไอ ดี รองลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีไอวอลด้วยอ่ะทุกคนไอวอลของ ไอ ดี หลักก็จะประมาณเจ็ดสิบสี่เพชรแต่ ไอ ดี รองเก้าสิบ สี่สิบเก้าเพชร ท่าของ ไอ ดี หลักนะคะท่าแรกนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่เพชรแต่ ไอ ดี รองจะเป็นหกสิบเก้าเพชร ไอ ดี หลักถ้าอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ หนึ่งร้อยสี่เพชรนะคะแต่ ไอ ดี รองก็เหมือนเดิมค่ะหกสิบสี่ หกสิบเก้า บัตรเปลี่ยนชื่อ ไอ ดี หลัก หกสิบเจ็ดบัตรเปลี่ยนชื่อ ไอ ดี รองสี่สิบห้าก็คือต่างกันมากเลยนะทุกคน สำหรับการลด ครั้งนี้ส่วน ไอ ดี หลักนะคะเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะ ไอ ดี รองก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าค่ะ อันต่อมาก็คือเสื้อผ้าผู้ชายนะคะ ไอ ดี หลักก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเหมือนเดิม ไอ ดี รองก็หนึ่งร้อยสิบเก้าเหมือนเดิมค่ะ ส่วนกางเกงนะคะของผู้หญิงนะคะ ไอ ดี หลักก็ สี่สิบสี่เพชร ไอ ดี รองก็ยี่สิบเก้าเพชรนะ ต่อไปเคียวนะคะ ไอ ดี หลัก หนึ่งร้อยสิบเก้าเพชร ไอ ดี รองเจ็ดสิบเก้าเพชรค่ะ ก็คือความคุ้มนะคะมัน แล้วแต่ ดวงนะคะทุกคนใครที่ยังไม่เข้ามาดูนะคะสิทธิพิเศษของคุณนะคะลด แปดสิบห้าหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกคนก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะร้านจะปิดในอีกสิบสองวันสิบสามชั่วโมงนะคะ ร้านค้าความมืดนะคะที่ใครที่อยากลอง เข้ามาสุ่มนะคะก็สามารถทำตามได้นี้ค่ะ กดมาตรงนี้ โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ